หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ ด้วยคุณสมบัติพิเศษเนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาตรงจุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อครีมนุ่มเบาสบาย ซึมไวไม่เหนอะหนะ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ กับยาสตรีตราโหนทศพรโอสถค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีกัน แล้วก็ได้บอกต่อสิ่งดีๆร่วมกันในวันนี้ค่ะ
คิดยังไงถึงจับธุรกิจประเภทนี้ครับ คนอาจจะแบบ งง งงๆนิดนึงเออ
งงๆ ใช่ไหมคะจริงๆ แล้วนี่มันเป็นธุรกิจของคนไทยแล้วก็สมุนไพรไทยจริง ๆ <laughs> คนไทยแล้วก็สมุนไพรไทยจริง ๆ แล้วก็ได้จับมือกับอาจารย์ที่คุณพ่อรู้จักแล้วก็ร่วมงานกันอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยเป็นวันนี้แล้วก็เราก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีให้กับคนที่เรารักที่สุดคนใกล้ตัวอย่างผู้หญิงนี่คือคุณแม่ อยากให้เขาได้มีสุขภาพที่ดีจากข้างในมาถึงข้างนอกนะคะ ก็เลยไม่ได้คิดนานที่จะทำตัวนี้ แล้วก็มั่นใจว่าเราจะสามารถเดินได้และจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เหมือนจะตั้งใจทำเริ่มต้นตั้งแต่แรกกัน
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นธุรกิจที่เราในครอบครัวตั้งใจว่าจะเดินหน้าตรงนี้ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางอาจารย์ทศพรด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยั่งยืนและเราจะพยายามเดินหน้าในในบทบาทใหม่ๆสำหรับเราในวันนี้ค่ะ
เป็นสัดส่วนของหุ้นหรือว่าเป็นแบบของเราเบ็ดเสร็จยังไงครับ
เออเราเป็นหุ้นกันค่ะ ก็มีทั้งหมดเอ่อสี่หุ้นนะคะ ร่วมกันค่ะ
มีใครบ้างครับ มีพี่หมีด้วยไหมฮะ
ไม่มี <laughs> มีเอ่อมีแพนคุณพ่อนะคะ แล้วก็มีอาจารย์อีกสองท่าน ก็อาจารย์โหนแล้วก็มีพี่ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับ อะอะไรนะฮะ
มาให้กำลังใจหรือมา
ก็มาแสดงความยินดีกับธุรกิจอันใหม่ของแพนเขาอะครับ
เราได้ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็แสดงความยินดี
เราช่วยช่วยประเดิมเอาฤกษ์เอาชัยไปกี่หีบกี่ลัง
ไม่ผมกินไม่ได้ไง ถ้าผมกินได้ผมกินแล้วล่ะ ผมอุดหนุนแล้ว
ให้คุณแม่
คุณแม่มีอยู่แล้วครับ ครับผม คุณแม่ใช้อยู่
ให้คำปรึกษาแพนยังไงบ้าง
ก็อะไรที่แพน อะไรที่เราช่วยได้เราช่วยครับ อะไรที่เราเราทำแทนเขาได้บางอย่างเราก็จะช่วยกัน เพราะว่าแพนตัวเองเขาก็ยุ่งอยู่แล้วครับผม
เหมือนคุณพ่อคุณแม่พี่หมีมาด้วยวันนี้มา
ครับมาแสดงความยินดี
มาร่วมแสดงความจริงๆไม่เคยไปที่ไหนนะคะ แล้วก็วันนี้มาร่วมด้วย
ครับ
แล้วก็รวมถึงพี่ก้องเองที่ให้คำแนะนำแล้วก็
ครับ
จนออกมาเป็นวันนี้พี่บ๊วยพี่บุ๋มเองก็ตามที่เป็นคนใกล้ตัวกันมากแบบเป็นเพื่อนบุญกันทั้งนั้นนะคะ วันนี้ก็มารวมตัวช่วยกันรวมถึงเอ่อเขาเรียกว่า guest ที่มาในวันนี้ด้วยทุกๆคนก็น่ารักมากๆค่ะ
ครับ พี่ๆเพื่อนๆ
อะไรนะคะ ก็เยอะเหมือนกันค่ะสำหรับสำหรับการเอ่อลงทุนในตัวนี้แล้วก็แค่งบของการประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ลงไปเยอะมากพอสมควรค่ะ
เป็นหลักอะไรบอกได้ไหมคะ
หลักหลัก
ประมาณกี่หลัก
จริงๆเป็นหลักร้อย
หลักเยอะ
หลัก อ๋อเป็นหลักร้อย
ค่ะ เป็นหลักร้อยค่ะ
เราคาดหวังกับมันมากแค่ไหน
แน่นอนค่ะ ก็จริงๆแล้วเราอยากจะขยายฐานผู้บริโภคออกไป ปกติคนอาจจะนึกว่า เอ๊ะ มันเป็นยาน้ำหรือเปล่า ใครไม่สะดวกหรือเปล่า ตอนนี้เป็นแคปซูล ซึ่งสามารถทานได้แล้วก็ทุกวัย แล้วก็ทุกรุ่น คือตั้งแต่เด็กที่เอ่อตั้งแต่โตขึ้นไปเนี่ยค่ะ ก็สามารถดูแลตัวเองได้ได้ตลอดเลย ก็เลยอยากจะเหมือนกับเป็นการบอกต่อกัน แล้วก็เราก็จะทำโรดโชว์ทั่วประเทศค่ะ
แค่ค่ะเหมือนเราบอกว่าทำธุรกิจ แล้วจะแบบว่าเป็นลงหลักปักฐานจะเฟด
วางรากฐานครอบครัวเปล่า
อ๋อ ยังไม่ได้ไปไหนค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่มีโอกาสได้ร่วมทำนะคะ เราทางครอบครัวก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าเราก็จะตั้งใจเดินหน้าในส่วนตรงนี้ที่เหลืออื่นๆ ก็ก็ยังเป็นงานที่เรายังรับผิดชอบอยู่ค่ะ
มีข่าวว่าจะมีแต่งงแต่งงานกันปีหน้าวันเกิดน้องแพรยี่สิบเจ็ด
แล้วไม่ อ่า
ยี่สิบเจ็ด
ชี้แจงหน่อย
ตกใจเหมือนกันค่ะมันก็
เห็นข่าวบอกว่าจองโรงแรมไว้แล้วด้วยนะ
เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ ก็จริงๆ
ที่ไหนอะครับ
แถวลาดประสงค์
เทเลสอง
โอ้โหมีมีชื่อเลยเหรอ
นี่ไง งงเลย
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยอะ
ตกใจไหมครับตกใจไหม
ตกใจครับเพราะผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
แต่จริงๆไม่ได้ไปย่องหาเรื่องหรืออะไรด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่มีครับยังไม่มีเลย แค่นี้ก็วุ่นอยู่แล้ว
มีคุยคุยกันเกริ่นกันไว้หรือเปล่าฮะหรือว่ามีปรึกษาใครไว้เล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มีแฟน
เราทำทุกวันให้ดีที่สุดครับ
มี plan อยู่ในตัวในใจบ้างไหมครับ
มีคิด
เดี๋ยวเราเอาวันนี้ก่อน
แต่เราไม่ได้แบบว่าจองไว้เซอร์ไพรส์
ไม่หรอกคือคือผมจะบอกเรียนว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตอะครับ ก็ถ้าสมมติว่ามันถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยเราคงเราคงซีเรียสเราคงเราคงออกมาออกมาพูดกันเต็มที่เลย แต่วันนี้มันมันยังมันยังไม่ใช่อ่ะเราก็เลยยังยัง เอาเป็นว่าเราทำวันนี้ดีที่สุดก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญมากเลยในชีวิตอะครับไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่มีเร่งบ้างไหมคะ
อย่างหลายกระแสบอกว่าหมอดูทักมาว่าปีนี้เรามีเกณฑ์แต่งงานกันค่ะ
อืม
ปีนี้เหรอคะ
ปีหน้า
ปีนี้หมายถึงสิ้นปีนี้จะสิ้นปีแล้วเนี่ยใช่ไหมคะปีหน้า อ๋อ ก็จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็เหมือนที่เราพูดกันเสมอว่าเราก็ทำทุกวันให้เต็มที่ เราก็ยังทุกวันคือการเรียนรู้เสมอนะคะ ก็ก็ค่อยๆค่อยๆเดินหน้ากันไปค่ะ
แต่ว่าปีหน้ามาลุ้นอีกทีหนึ่ง
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมหรือว่ายังไง
แต่ว่าปีหน้ามาลุ้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตอบกันใหม่อีกทีหนึง <laughs> ก็ค่ะ
ปีหน้าก็อีกไม่กี่วันแล้วนะ
ฮะ เริ่มต้นปีเลย
ปีหน้าไม่กี่วันแล้วนะแพน
ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรค่ะ
ทางครอบครัวมีเร่งไหมคะ
พร้อมหรือยังฮะถ้าสมมติถามถึงถ้าจะแต่งงานจริง
ไม่มีเลยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีบบอกเลย
ทางครอบครัวฝ่ายพี่หมีเองมีแบบ
ก็
มีเร่งบ้างไหมเอ่ยเพราะว่าเรา
มีเร่งแบบว่า
ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ ก็ก็ยังใช้ชีวิตปกติกันอยู่ ยังไม่มีเร่งอะไรเลยครับ
ๆแต่ไม่ได้มีเกริ่นไม่มีพูดกันใช่ไหมว่าวาดฝันว่างานแต่งงานของเรา
อืมยังครับ
ไม่มีเซอร์ไพรส์นะ
เหมือนได้ยินมาว่าตอนนี้
ไม่มี
ได้ยินว่าตอนนี้จะเรียนปริญญาเอกด้วยกัน
อ๋อ ก็จริงๆ ถ้ามีโอกาสค่ะ ก็มีอาจารย์ที่เอ่อแนะนำกันมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ตรงกับในเรื่องของเวลาของเรา แล้วก็อาจารย์เองก็ถ้าเกิดว่าพร้อมเนาะ เราพร้อมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงก็คงเดินหน้า ก็เลยต้องหาเพื่อน เพื่อนเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
จะเป็นด้านไหนคะแพนที่วาง
อาจริงๆอาจจะเป็นในเรื่องของกำลังกำลังดูข้อมูลอยู่นิดหนึ่งอะค่ะว่าทางไหนดีที่มันจะตรงอาจจะเกี่ยวกับการทำงานของเราด้วยอะค่ะในในในวงการบันเทิงที่เราทำอยู่การเอ่อพัฒนาในด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หมีก็โอเคใช่ไหมคะใน
กันเนี่ยกำลังดูเวลาอยู่ครับว่าจะมีเวลาไปเรียนกันหรือเปล่าแต่กำลังพยายามจะหาเวลาไปเรียนครับ
แพนพี่ขอย้อนถามเรื่องแต่งงานคือหลังจากข่าวออกไปนี่มีคนใกล้ตัวมีใครมาถามถึงเราไหมครับ
มีมีมีคนโทรมาเลยอย่างเงี้ยค่ะว่าปีหน้าวันนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็แบบช็อกอะไรเงี้ยบอกว่าอุ๊ยทำไมไม่บอกเลยเราบอกจริงๆไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะเรายังยังไม่ได้ทราบเหมือนกันก็เลยเล่าให้พี่หมีฟังคุณแม่เองเป็นคนรับสายอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยได้ชี้แจงกันไปว่ายังไม่ได้มีอะไรอาจจะเป็นอาจจะเป็นข่าวเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อยืนยันแน่นอนว่าวันเกิดเราก็ยังไม่มีการแต่งงาน
ยังไม่ได้มีอะไรแน่นอนค่ะ
แต่บางคนเขาจะถือเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะแต่งแต่แบบยังพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่เรา
แบบเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเอ่อ <laughs> ยังยังไม่ได้มีอะไรค่ะก็เอาเป็นว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะพี่ๆก็ใกล้ตัวกันอยู่แล้วยังไงถ้ามีอะไรเราก็จะเรียนให้ทราบกันอยู่แล้วค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอ
ขอรูปพี่แพนหน่อยค่ะ ขอไมค์นิว
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว